เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟัน เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนุชภาปุณกันค่ะ
Sornram เทพิทักษ์ครับ
พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ
ปลากิมไข่เต่าครับ
ที่มีสาระดีๆ บนพื้นฐานของคำว่าเพื่อน
ใช่แล้วครับนี่
โอ้โห โอ้โห วันนี้รู้สึกว่า หล่อเงิบมาเลย <laughs> เป็นอะไรไปเปล่าคะ
หลอกเงือบคืออะไร
<laughs> ก็หล่อไงหล่อแบบหงายเงิบอ่ะใครเห็นแล้วหงายเงิบอ่ะ
เอ้ย ไม่มีในพจนานุกรมเลยหลอกเงือบหลอกเงือบนี่จะบอกให้ฟังที่แต่งตัวหล่อวันนี้เพราะว่าเราต้องเตรียมต้อนรับ
ต้อนรับใครอีก
นางเอกสาวยอดนิยม
อ๋อ
เธอต้องระวังตัว
จริงเหรอ เดี๋ยวฉันต้องไปสวยงาบมาก่อน
หล่อเงือบสวยงาม
<laughs> สวยงาบเออ
นางเอกสาวยอดนิยมที่มาในนี้น้องหยาดทิพย์ราชปาน
อ๋อเหรอ แล้วเธอมากับใครคะ
ใช่
เพื่อนสนิท เพื่อนสนิทต้องเป็นสาวสวยพอกันแน่เลยอ่ะ
เนี่ยคือสิ่งที่หนุ่มกำลังกังวลมากเลย
กังวลอะไร เดือดร้อนอะไรกับเขา
คือทีมข้อมูลต้องบอกว่า น้องเนี่ยมีเพื่อนสนิทผู้ชาย ผมจะบอกนุ้ก่อนนะว่าหยาดเนี่ยหนุ่มเนี่ยตั้งแต่5 ขวบเลย
เล็งมา เอ้ยเลี้ยงมาตั้งแต่ห้า
ไม่ใช่เลี้ยง
เลี้ยง
เล็งเลยเลี้ยง
โทษ
อุ้มมากับมือเลย
อ๋อเลี้ยงมาตั้งแต่ 5 ขวบ
จนโตเป็นสาวตอนนี้นี่โอ้โหเป็นนางเอกแถวหน้าแล้วแต่อยู่มาตี้สนิทเพื่อนผู้ชายได้ยังไง
อ๋อ โกรธเคืองมากใช่ไหมแบบหวง
ใครก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ เป็นใครก็ไม่รู้
เอางี้ ไม่ต้องห่วงเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปสืบมาให้เองว่าชายผู้นั้นเป็นใคร
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่หนึ่งแตกคอ
อืม ฮะ Sornram เปลี่ยนไป อ๋อ ตกใจหมดเลยแหมนึกว่าไปโบท็อกมา <laughs> Sornram ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วนี่ก็คือปลากริมของนุชนะคะ คุณไอซ์พิชพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนสนิทของนางเอกสาวเซ็กซี่ คุณหยาดทิพย์ราชปาลใช่ไหม
นี่มานี่มานี่ มานี่นั่ง
พี่หนุ่มแม่
นั่ง นั่งนี่ คุณหยาดทิพย์ราชปาน ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแนะนำก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่หนุ่มอารมณ์ไม่ดีนะครับแต่วันนี้หยาดเป็นไข่เต่ารับเชิญคุณหยาดทิพย์ราชปานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Do you really want him? Or do you really want me?
สงสัยมาก
ว่า
ครับรายการไปกินไข่เต่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นรายการเพื่อนสนิท มาคุยกันใช่ไหม
อืม ใช่
พอโทรไปหาหยาดปั๊บ หยาดบอกว่าหยาดมีเพื่อนมาเป็นผู้ชาย
อ้าว
ทำไมไม่ใช่เตย
ก็พี่เตยเป็นผู้หญิง อยากมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายได้ไงคนเราไม่
ทำไมไม่ใช่พี่ต่าย
ก็พี่ต่ายไม่ว่าง
พี่ต่ายไม่ว่าง
พี่ต่ายงานเยอะ
ถามนิดนึงสิว่ารู้สึกไงบ้างกับภาพที่คนอื่นคิดว่าน้องหยาดเป็นอย่างนี้แล้วเรารู้จักน้องหยาดจริงๆในฐานะเพื่อนสนิทเนี่ยเขาเหมือนกันไหม
จริงๆก็ไม่เหมือนนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าเขาเป็นนางเอกแบบสวยเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องหยิ่งเชิดเลิศไป
ใช่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออยู่กับเพื่อนแล้วเขาก็กันเองสนุกสนานตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตลกโปกฮาโก๊ะโก๊ะหน่อย
โก๊ะไปตามเรื่อง
เหรอสดใสตามวัยอะไรอย่างนี้
ครับผม
สนิทกันมากี่ปีแล้วอ่ะ
ประมาณ5ปีครับตั้งแต่ไอเล่นละครเรื่องแรก
5 ปี
คนนี้คือใครคือแฟนหรือเปล่า
ไม่ใช่แฟนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทจริงๆ
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้ามีแฟนต้องมาให้พี่เลือกก่อน
รับรองคนนี้น่ารักผ่านแต่เป็นเพื่อนนะคนนี้
เป็นเขาบอกว่าเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนจริง
ออกสาวๆอ่ะ
ไม่คือในทีวีเขาจะดูเป็นสาวๆแต่ตัวจริงเขาแมนแมน
แมนเลยเหรอ
อืม
สีมากเลยเหรอ
สิ
จริงอ่ะ
จริง
ทำไมไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ
มันก็ต้องมีเรื่องบางเรื่องที่พี่หนุ่มไม่รู้บ้าง
ก็สนิทสนิทเรียกว่าก็มีทุกเรื่องอะไรเราก็คุยกันได้ตลอดนะครับ
อ่าฮะแต่สำหรับหยาดเนี่ยไอคิดว่าหยาดเป็นเพื่อนสนิทที่สุดเลยใช่ไหม
ครับผม
สำหรับตอนนี้
ครับ
แล้วเรื่องอะไรที่ไอก็ชอบปรึกษาพิเศษเรื่องฟงเรื่องแฟนอะไรเงี้ยปรึกษาป่ะ
เรื่องแฟนก็มีบ้าง ก็มีบ้างนะครับแต่
บ้าง ตอนนี้มีเปล่าอ่ะ อยากรู้ส่วนตัว
อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นความลับครับความลับเดี๋ยวต้องถามญาติเอง
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้หนุ่มมันล้วงแคะแกะเกาน้องหยาดเองละกันไปงั้นเดี๋ยวพาไปเจอพี่หนุ่ม
ครับ
Sornram ข้างในแล้วกันค่ะ
โอเคครับ
แล้วแม่รู้เปล่าว่าซี่คนนี้
รู้
แม่สนิทเปล่า
สนิท
ชื่ออะไร
ชื่อไอซ์ค่ะ
ไอซ์ ไอซ์ไหนอะ
เดี๋ยวต้องไปรอดู
ไอซ์ไอซ์ ไอซ์ ไอซ์ไหนอะ
ไอพิชพงษ์
พี่จะพงษ์เหรอ เขามาจีบแล้วเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เปล่าเขาเป็นเพื่อนจริง
เป็นเพื่อนจริงๆนะ เดี๋ยวดูกัน
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่2เผาขน
แล้วก็มาสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไรคะนั่นน่ะ
นี่ฮะ
เป็นอะไร เอ้า แล้วทำไม มีหนงมีหนวดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะคุณหนุ่ม
อ้าวน้องไว้หนวดน้องสาวผมสวย
อะไรนะ
น้องสาวผมสวยน้องไว้หนวด
น้องสาวหรือลูก
น้องสาว
ไหนดูหน่อยดิ
อ๋อเหรอ
อุ้มมากับมือเลย
พี่อะไรมาแปะอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เนี่ย
ช่วยแว็กซ์หนวดให้หน่อยสิ
โอ้โหหยาดครับหยาดทิพย์ หยาดทิพย์
หนวดติดออกมาด้วย
เจ็บปะเนี่ย
ช่วยออกเหอะไม่เข้าเลยพอละอย่าเลย
เหรอ นี่
เดี๋ยวจะเหมือนคุณพ่อนั่งกับลูกอยู่อ่ะ
เดินตีไปข้างเดียว
<laughs> ไม่ได้ ค่อยเป็น Sornram หน่อย
เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการอย่างเงี้ยพี่นุสบาชอบแว็กขนจักรแร้
บ้า ไม่ต้องเลยเดี๋ยวนี้เลเซอร์ตึ๊ดตึ๊ด
อ้าวทำเลเซอร์ด้วยเหรอ โอ้โห
อ้าวเราก็มาคุยกับน้องหยาดดีกว่าซึ่งวันนี้เนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
ควงเพื่อนสนิท คนเดียวคนหนึ่งมาที่สนิทที่สุดแล้ว
ค่ะ
ผมอยู่กับเขามาหลายเรื่องแล้วนะครับ
เอ้ยยังไม่ได้สวัสดีเลย
กี่เรื่องอะเล่นด้วยกันกี่เรื่องอะคะ
สวัสดีก่อนดี
สวัสดี สวัสดี
นะคะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีป๋า
สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ ป๋าเล่นกับน้องเขากี่
ป๋าเนี่ยอุ้มน้องเข้ามาตั้งแต่เรื่องพยอง
โอ้โหนั่นเรื่องแรกของคุณไม่ใช่เหรอ
ครับไม่ใช่เรื่องแรกของอรุณสวัสดิ์
เอ้ยเรื่องที่สองเรื่องที่สอง
ป๋าก็อุ้มเข้ามา
โหนานมาก
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าป้าเล่นเรื่องรักในรอยแค้น
อะไรเราเพิ่งเข้าวงการเองรักในรอยแค้นนะอีกคนนึงเล่น
นี่ นี่แล้วก็สนิทกันมากเลยนะ
อ่า
เราก็สนิทกันนะเป็นเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ ใช่
หยาดเนี่ยสนิทกับไอซ์ได้ยังไงพี่หนุ่มไม่เคยรู้มาก่อนเลยรู้ป่ะ
นั่นน่ะสิ
รู้แต่ว่าเขาสนิทกับพี่ตาย พี่ตายใช่ไหมฮะ
อืม
พี่ต่ายเป็นพัก
วัยเขาไล่เลี่ยกันไง
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เออพี่ต่ายอะไรนะที่จริงพี่ต่ายอะไรนะ
พี่ต่ายณัฐพลค่ะ
เออพี่ต่ายพลรู้ว่าเขาสนิทคนนั้นแต่เนี่ยไม่รู้มาก่อนเขาสนิทกับไอซ์
เออ
ไม่สนิทนานแล้วจริงๆคนรู้เยอะนะคะเพราะว่าเหมือน ชอบอยากกับไอจะชอบโดนปาปารัสซี่
ปาปารัสซี่
ลง
แอบถ่ายว่า
ลง ใช่ลงหน้าหนึ่งตลอดเยอะมาก
กับ ไอ้เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะ
นั่นน่ะสิครับ
พี่หนุ่มอ่ะเขาก็หล่อนะ
ฮะ นี่พี่พูดตรงนะเนี่ยน้องพี่เนี่ยพี่ดูแลนะ อุ้มถนอมมาใครจะเข้ามายุ่งง่ายมาจีบเนี่ยถือว่าแบบพี่ไม่ค่อยชอบอ่ะได้ข่าวว่าจะเรียนต่อเมืองนอกนี่
เฮ้ย
เอาจะไล่เขาให้ไปเรียนต่อเมืองนอกละ
จะได้ไม่ต้องยุ่งกันไง
แล้วคุณจะห่วงน้องเขาไปถึงไหน
แม่สั่งไว้แม่อยากสั่งผมไว้
อ่ะอ้างแม่อีกสั่งว่า
สั่งไอว่าอย่าให้หยาดยุ่งกับพี่หนุ่มหรือเปล่า
สั่งบอกว่า ใครเข้ามาก็ตามให้พี่หนุ่มเลือกให้หยาด
แล้วพี่หนุ่มเลือกได้ยังครับว่า
อ๋อ
นี่พี่หนุ่มยังงงเลยเนี่ยว่าความจริงเนี่ยไปสนิทกับไอซ์ตั้งแต่เรื่องอะไร
คนไหน
ตั้งแต่เรื่องอะไร
สนิทมาก่อนสนิทกับพี่หนุ่มอีก
ไม่เอาละเดี๋ยวถามน้องเขา